นะครับวันนี้ เริ่ม staking กันเรื่อยๆนะครับบางคนไป7ไป15เรื่อยๆสำหรับประเทศไทยนะครับวันนี้เรา staking กับ FMCPAY มีแต่ยิ่งฝากยิ่งเติบโตครับและวันนี้นะครับเรา staking กับ AFF 2024 เรายังเปิดโอกาสนะครับวันนี้เรามั่นใจในธุรกิจเราศึกษาเราเรียนรู้เราเข้าใจนะครับเรามั่นใจวันนี้ที่จะบอกเพื่อนเราชวนเพื่อนมา staking วันนี้ เราได้รับโบนัสในการชวนนะครับอีก 5% ครับแนะนำเพื่อนลงแพ็กเกจ100เหรียญเราได้รับอีก5เหรียญครับ แนะนำเพื่อนลงแพ็กเกจ500เหรียญ 5% ก็คือ25เหรียญครับแนะนำเพื่อนลงแพ็กเกจ1,000เหรียญ 5% ก็คือ50เหรียญครับแนะนำเพื่อนลงแพ็กเกจ3,000เหรียญ 5% ก็คือได้รับ150เหรียญครับแนะนำได้ไม่จำกัดนะครับแนะนำทุกแพ็กเกจได้ทุกแพ็กเกจนะครับ top up ได้ไหมไม่ได้ครับแนะนำแพ็กเกจ100แล้วจะซื้อเพิ่ม อีก400เป็นแพ็กเกจ500ได้ไหมไม่ได้ครับเพราะระยะเวลาและการปันผลต่างกันนะครับแต่สามารถซื้อเพิ่มได้ลงแพ็กเกจ100แล้วสามารถซื้อ500ได้สามารถซื้อเพิ่ม 1,000 ได้สามารถซื้อ 3,000 ได้ไม่จำกัดจำนวนครับนี่คือข้อดีครับและที่สำคัญวันนี้ยังเปิดโอกาสนะครับเมื่อเราแนะนำแล้วยังมีโบนัสสร้างทีมนะครับเป็นแผน binary มีแนะนำซ้ายแนะนำขวานะครับพอแนะนำลงไปเรื่อยๆก็จะต่อซ้ายสุดขวาสุดซ้ายสุดขวาสุดไปเรื่อยๆนะครับก็จะเกิดเป็นทีมโบนัสข้อนี้ จ่ายคำนวณจากการสร้างทีมนะครับถ้าเราลงแพ็กเกจ100 จ่าย 5% นะครับ ในแต่ละวันแพ็กเกจ500เหรียญจ่าย 6% ต่อวันแพ็กเกจ 1,000 เหรียญจ่าย 7% ต่อวันแพ็กเกจ 3,000 เหรียญจ่าย 8% ต่อวันคำนวณโบนัสจากคะแนนทีมอ่อน ที่สำคัญครับ real time คำนวณระบบทันทีจ่ายทันทีครับแต่ที่สำคัญวันนี้นะครับถอนเงินได้ต่อวันไม่เกินแพ็กเกจที่เรา staking เห็นไหมครับว่าวันนี้เรา staking แพ็กเกจ100ก็ถอนได้ไม่เกินวันละ100เหรียญ เราลงแพ็กเกจ500ก็ถอนได้ไม่เกินวันละ500เหรียญแพ็กเกจ1,000ก็ถอนได้ไม่เกินวันละ1,000เหรียญแพ็กเกจ3,000ก็ถอนได้ไม่เกินวันละ1วันละ 3,000 เหรียญนะครับคะแนนที่เหลือนะครับโบนัสที่เหลือข้อดีก็คือเก็บไว้ให้ทั้งหมดครับไม่ตัดทิ้ง ไม่ตัดทิ้งครับนะครับไม่เหมือนกับธุรกิจเครือข่ายอื่นๆที่ผ่านมาจ่ายโบนัส binary ตามตำแหน่งนะครับ ตามแต่ละตำแหน่งเสร็จแล้วคะแนนที่เหลือล้างทิ้งหมดครับ FMCPAY ของเราเก็บคะแนนไว้ให้ทั้งหมดนะครับจนกว่าจะหมดคะแนน หมดโบนัสครับนะครับนี่คือข้อดี วันนี้นอกเหนือจาก 310% นะครับทั้งหมดแล้วยังมีโบนัสพิเศษนะครับในการขึ้นตำแหน่งโบนัสก้อนนี้จ่ายรายเดือนจ่ายตามผลงานที่ทำในแต่ละเดือนนะครับ สมมติว่าวันนี้นะครับเดือนนี้เราสะสมคะแนนทีมอ่อนครบ 15,000 เหรียญได้ขึ้นตำแหน่ง Ruby รับโบนัสพิเศษในวันที่ 1 เดือนถัดไปนะครับนับโบนัสตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันสิ้นเดือนจ่ายโบนัสเดือนถัดไป 125 เหรียญครับสะสมในเดือนนั้นนะครับครบ 50,000 เหรียญนะครับสมมติว่าเดือนนี้แล้วกันนะครับสะสมครบ 50,000 เหรียญในฝั่งทีมบอลเดือนนี้ขึ้นตำแหน่ง Sapphire จะได้รับ โบนัสพิเศษในเดือนหน้าวันที่ 1 เดือนหน้าคือ 375 เหรียญครับ สะสมทีมอ่อนไปจนครบ 100,000 เหรียญในเดือนนี้รับเพิ่มอีก 750 เหรียญกับตำแหน่ง Diamond สะสมไปเรื่อยๆถ้าไปถึงเดือนนี้ครบ2,500,000 เหรียญในเดือนนี้นะครับทำยอดได้2,500,000 เหรียญขึ้นตำแหน่ง Double Gold Diamond ครับรับโบนัสพิเศษในเดือนนี้ไปเลยนะครับจ่ายวันที่ 1 เดือนหน้า 25,000 เหรียญครับ โบนัส ranking ไม่คิดรวมกับโบนัส 310% ที่จ่ายข้างต้นครับ นะครับทำไมวันนี้ยิ่งขยายยิ่งโตยิ่งขยายยิ่งร่ำรวยครับกับ FMCPAY ของเรานะครับวันนี้จุดเด่นของโครงการนะครับวันนี้ AFF 2024 Staking Planet เราเริ่มต้นโครงการตั้งแต่ปี เดือนมีนาคมปี 2021 ผลตอบแทนคงเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง 4 ปีเต็มนะครับไม่เหมือนแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับบางตัวปรับแผนการตลาดอยู่เรื่อยของเราเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนเลย 4 ปีเต็มแล้วครับวันนี้เปิดโอกาสให้เข้าร่วมสร้างธุรกิจขยายชุมชนไปกับ Ecosystem ได้รับรายได้ปันผลสร้างกระแสเงินสดสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับทรัพย์สินได้วันนี้นะครับเรามาดูว่าสามารถสร้างความมั่งคั่งสามารถสร้างความยั่งยืนระบบการ staking ได้อย่างไรนะครับสมมติวันนี้นะครับเหรียญ Planet Coin ของเรานะครับเป็นสินทรัพย์ดิจิตอล ปัจจุบันราคาอยู่ที่ประมาณ 0.5 ดอลลาร์ ตัวอย่างวันนี้ถ้าเรา staking แพ็กเกจ 3,000 นะครับปันผลเดือนละ270 เหรียญ เปลี่ยนเป็นเหรียญ Planet ได้270 เหรียญนะครับก็หารด้วย 0.5 ได้ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ540 Planet สมมุติว่าเราสะสม 12 เดือน ได้ทั้งหมดนะครับ540 คูณที่ 12 เดือน 6,480 Planet นี่คือสะสม 12 เดือนนะครับสมมุติว่านะครับ เหรียญ PayNet ราคาขึ้นไปแตะที่5ดอลลาร์นะครับ แตะที่5ดอลลาร์คูณด้วย 6,480 นี่แหละครับเป็นเงินเท่าไหร่ครับ 32,400 เหรียญเป็นเงินบาทก็คือ1,100,000 กว่าบาทครับและถ้า ไปแตะที่10ดอลลาร์ล่ะนะครับราคาขึ้นไปที่10ดอลลาร์ ขายได้เท่าไหร่ครับ 64,800 เหรียญ2,200,000 กว่าบาท ถ้าเหรียญ PayNet ของเรา1เหรียญมีมูลค่า100ดอลลาร์นะครับคูณเลย 6,480 นะครับ เท่าไหร่ครับ 648,000 เหรียญ22 ล้านบาทครับ นี่22 ล้านบาทเฉพาะ12 เดือนนะครับอีก12 เดือนที่เก็บสะสม อีกเท่าไหร่นะครับพี่น้องลองคิดดูนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับกับแพ็กเกจ 3,000 คุ้มที่สุดครับวันนี้ครับนี่คือตัวอย่างวันนี้ คนที่ staking นะครับคุณเจคกี้บอกว่าวันนี้ไม่อยากแนะนำคนไม่อยากชวนใครขอ staking ส่วนตัวนะครับกับแพ็กเกจ 3,000 เปรียบเสมือนกับการมีคอนโด1ห้องนะครับ250 เปก50แพ็กเกจนะครับเปรียบเสมือนกับการมีคอนโดทั้งหลังนะครับ คอนโดทั้งตึกเลยนะครับตึกเดียวไม่น่าจะพอหรือเปล่านะครับวันนี้ คุณแจ็คกี้รับรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ครับ 67,500 เหรียญประมาณ 2,200,000 กว่าบาทต่อเดือนเลยทีเดียวนะครับนี่คือสามารถที่จะสร้าง Passive Income ได้จริงๆวันนี้นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับคุณป้าท่านนี้อายุ70 ปีแล้วนะครับ ท่านมีธุรกิจนะครับกิจการเกี่ยวรถแท็กซี่นะครับ staking ไว้แพ็กเกจ 3,000 ตอนนี้มีแพ็กเกจทั้งหมด550แพ็กเกจครับรับโบนัสค่าเช่าต่อเดือน 150,000 เหรียญเป็นชาวฟิลิปปินส์นะครับเป็นชาวฟิลิปปินส์ staking ไว้ตั้งแต่ปี 2021 ครับเห็นไหม เป็นเงินเท่าไหร่ครับตอนนี้มีได้เดือนละ 5 ล้านกว่าบาทครับสามารถที่จะ Passive Income เขาโฟกัสนะครับเขาลงมือทำอย่างต่อเนื่องเพราะเขาแนะนำคนเพราะเขาชวนคนด้วยนะครับเขาสร้างธุรกิจด้วยทำให้เขาลงแพ็กเกจได้อย่างมากมายวันนี้นะครับและวันนี้มาเจออีกท่านหนึ่งนะครับคุณมาเรียนะครับเราก็ได้เจอตัวจริงเสียงจริงนะครับรับโอกาสเมื่อปี 2022 นะครับประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับตอนนี้คุณมาเรียนะครับเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะครับไม่เคยสำเร็จในธุรกิจเครือข่ายเลยไม่เคยเป็นผู้นำไม่เคยเป็นแม่ทีมนะครับแต่วันนี้คุณมาเรียนะครับ staking เริ่มต้นที่10 ดอลลาร์นะครับและมองเห็นธุรกิจมองเห็นโอกาสศึกษาเรียนรู้อย่างจริงจังมั่นใจนะครับก็กู้นะครับ ไปรูดบัตรเครดิตนะครับเงินไม่พอยืมกับผู้แนะนำจนสามารถที่จะลงแพ็กเกจ 3,000 ได้และทำธุรกิจเรียนรู้ศึกษาแนะนำต่อเนื่อง ทั้งครอบครัวนะครับมากกว่า 500 แล้วตอนนี้นะครับส่วนตัวคุณมาเรียเองมีตอนนี้ 505 แพ็กเกจไม่นับรวมของคนในครอบครัวนะครับคุณมาเรียบอกว่าแต่ละคนไม่ต่ำกว่า 200 ทั้งนั้นเลยนี่คือรายได้ของคุณมาเรียนะครับที่ต่อปีแล้วต่อเดือนแล้วไม่ต่ำกว่าเดือนละ 5 ล้านบาทครับเพราะคุณมาเรียทำสายงานด้วยคุณมาเรียสามารถที่จะ passive income ได้จริงๆครับวันนี้โค้ชโคมี่ของเรารับโอกาสเมื่อเดือนกันยายนนะครับปี 2021 เหมือนกันเห็นไหมครับแต่วันนี้ โค้ชโคมี่ของเราวันนั้นยังไม่เห็นโอกาสในธุรกิจนะครับเพิ่งจะมาเห็นโอกาสเมื่อคุณโทนี่นะครับตามตัวนะครับบินมาเจอตัวอยากเจอตัวนะครับ พบกันที่ภูเก็ตนั่งคุยเปิดให้เห็นระบบ ecosystem ต่างๆนะครับให้เห็นธุรกิจคุณโคมี่ของเราเลยมั่นใจเห็นแล้วว่านี่คือโอกาสที่จะสามารถ passive income โค้ชของเราบอกว่าทำตัวที่ผ่านมาเหนื่อยมากสร้างเท่าไหร่ก็ไม่เสร็จนะครับยิ่งวิ่งยิ่งเหนื่อยยิ่งวิ่งยิ่งหมดนะครับแต่วันนี้มาเจอ FMCPAY นะครับบอกว่าเจอแล้วของจริงนะครับสามารถที่จะ passive ได้จริงนะครับกับตอนนี้มากกว่า 30 ห้องแล้วครับรายได้ตอนนี้น่าจะประมาณ 300,000 กว่าบาทต่อเดือนแล้วสามารถที่จะ passive income นะครับเป้าหมายนะครับไม่ต่ำกว่า100แน่นอนนะครับน่าจะประมาณ200แพ็กเกจแน่นอนสำหรับคุณโคมี่ในปีนี้ครับวันนี้นะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับสำหรับคนที่ลงแพ็กเกจ 3,000 นะครับ Big The Biggest นะครับกาตามาลันนี่ผมใฝ่ฝันเลยนะครับแพ็กเกจนี้นะครับเคยครั้งหนึ่งนะครับก็อยากจะไปกับทริปท่องเที่ยวกับธุรกิจนี้แหละครับแต่บางทีเราไม่สามารถที่ทำได้แต่วันนี้เราโอกาสแค่เราลงแพ็กเกจ 3,000 เราได้ อะไรบ้างครับโปรโมชั่นสุดฮอตวันนี้แจกฟรีนะครับ 20,000 เหรียญ MC นะครับและยังสามารถที่จะไปร่วมนะครับในทริปท่องเที่ยว ท่านจะได้พบกับ เจ้าของแพลตฟอร์มคุณโทนี่รวมถึงคนที่ประสบความสำเร็จนะครับหลายๆท่านท่านจะได้เจอของจริงเจอตัวจริงสร้างความมั่นใจรวมถึงคอร์สเรียนต่างๆคอร์สสร้างมหาเศรษฐีกับ FMCPAY นะครับวันนี้ทุกท่านได้ฟังข้อมูลเรื่องราวต่างๆวันนี้ผมเองครับก็เป็นนักลงทุนคนหนึ่งนะครับที่มองเห็นโอกาสศึกษาเรียนรู้จากข้อมูลและก็ สร้างเครือข่ายนะครับเริ่มจากไม่มีแพ็กเกจเหมือนกันนะครับเริ่มจากไม่มีเงินผมก็แนะนำก่อนเลยสร้างเครือข่ายนะครับแนะนำซ้ายแนะนำขวาไปเรื่อยๆนะครับจนเห็นโอกาสนะครับก็หาเงินลงแพ็กเกจตอนนี้สะสมไปเรื่อยๆนะครับได้2แพ็กเกจและกำลังจะหาลงแพ็กเกจที่3แล้วนะครับวันนี้ ถ้าทุกท่านเห็นโอกาสนะครับวันนี้ ติดต่อผู้แนะนำนะครับอย่าไปปรึกษากับคนข้างบ้านบอกวันนี้ไปฟัง FMC มาเขาบอกว่าได้อย่างโน้นได้อย่างนี้นะครับ ได้ แต่เขาไม่ได้มาฟังกับเรานะครับแน่นอนเขาจะบอกว่าเราถูกหลอกแล้วนะครับปรึกษากับ upline ปรึกษากับคนที่แนะนำนะครับแล้ววันนี้ท่านจะประสบความสำเร็จกับ FMCPAY ของเราทุกคนนะครับขอทุกท่านประสบความสำเร็จขอท่านโชคดีนะครับพบกันที่ทริปกระบี่กับเศรษฐี FMCPAY ทุกท่านครับขอสวัสดีนะครับขอคืนไมค์กับ MC ครับผมครับสวัสดีครับ